นะฮะก็ล่าสุดผมไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่าผมต้องบอกงี้ก่อนนะฮะที่เราพูดทั้งหมดเนี่ยไม่รู้เกี่ยวข้องกันไหมนะมันมีเอกสารของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนี่ยได้มีการล่อนแถลงการนะครับก็คือเป็นเรื่องของโรงพยาบาลหัวเฉียว
ครับ อืม
นะฮะแต่ผมบอกก่อนนะผมไม่รู้อันนี้เกี่ยวหรือเปล่านะอาอาจจะไม่ใช่หรือไงผมไม่ทราบเอาลองดูสิ เนี่ยฮะ มันเรื่องเดียวกันป่ะผมไม่รู้นะ
ครับ
อ่ะแก้วอ่านสิ
ครับประกาศโรงพยาบาลหัวเฉียว บีด
แก้วอ่านสิ
เดี๋ยวตามที่เป็นข่าวและกระแสในสื่อต่างๆ เกี่ยวข้องกับบุคลากรทางการแพทย์ ของโรงพยาบาลทำให้เกิดความกังวลในสังคม โรงพยาบาลไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใด โรงพยาบาลของเรียนว่าขณะนี้โรงพยาบาลได้ให้บุคลากรทางการแพทย์ท่านนี้ หยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่สี่ตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนกว่าข้อเท็จจริงจะปรากฏจึงเรียนมาเพื่อทราบโรงพยาบาลหัวเฉียววันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
อ่ะโอเคอันนี้ตอบเราไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงว่าเป็นเกี่ยวข้องอะไรกับทางเรื่องนี้หรือเปล่านะต้องบอกแบบนี้ก่อนพอดีเมื่อกี้เห็นเขาล่อนไงเลยมาเปิดให้ดู
กับเรื่องนี้นะ อ่า ครับ
ไม่รู้เกี่ยวไหม
ครับ